ครับ สวัสดีครับ วันนี้งานทำโครงหลังคาเหล็กสไตล์โมเดิร์นหมาแหงนแบบบ้านๆนะครับ วันนี้ ถึงตอนที่ 7 นะครับ คือวันนี้ผมจะทำเรื่องการทำโครงฝ้ารอบนอกนะครับ คือวันก่อนเราติดแปไปแล้วนะครับผม ทีนี้ผมจะเอาตัวรูปแปออกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในภาพนะครับผมในภาพ 3D เนี่ยมันจะเห็นไม่ชัด จริงๆ แล้วตัวยื่นรับจันทันริมเราจะติดไปขนานกับตัวแปเลยนะครับผมคือ โครงหลักนะครับผมจะเป็นเหล็กกล่อง4คูณ2นิ้วทั้งหมดนะครับผมทั้งจันทันริมพวกนี้นะครับทั้งหมด แต่ว่า ตัวยื่นรับจันทันริมจะเป็นเหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งนะครับผมนะครับเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะทำโครงหลังคาแบบนี้แบบสไตล์ของทีมงานช่างพัดคือท่านอื่นมีวิธีที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าของเราเนี่ย เราจะทำโครงฝ้าไปในตัวนะครับ คือโครงฝ้ารอบนอกเนี่ย เราจะไม่ใช้ซีไลน์นะครับ เราจะใช้เป็นเหล็กกล่อง1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับผมแทนนะครับ คือลักษณะการทำงานนะครับ หลาย ๆ ท่านก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันไปนะครับผมคือตัวนี้นะจะเป็นตัวยื่นรับจันทันริมนะครับ จริง ๆ แล้วเราจะต้องใส่เยอะกว่านี้ เพื่อกันไม่ให้ท้องฝ้าท้องของโครงฝ้ามันแอ่นนะ เราก็จะเสริมไปขนานกับแปนะครับ พอดีผมตัดรูปแปออกนะครับ ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับผมด้านหลังนี่จะเสมอจัน ด้านหลังจันทันนะ จะเสมอจันทันหมดเลยนะครับ ผมก็คือตัวยื่นรับจันทันริม แต่ว่า ด้านท้องนะครับที่มีขนาด3คูณนิ้วครึ่ง ตัวจันทันริมนะครับตัวจันทันจะเป็นกล่อง4คูณ2นิ้วเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องว่างอยู่1นิ้ว เพื่อเอาโครงฝ้ารอบนอกนะครับ ไปติดเดี๋ยวผมจะให้เห็นรูปเลยนะครับผมแต่ว่าการ ใส่ตัวยื่นรับจันทันริมเราต้องใส่มากกว่านี้นะครับ แต่ในรูปนี่จะใส่น้อยนะครับผมคือลักษณะนี้นะครับ ด้านบนจะเสมอหมดเลยนะครับ แต่ว่าด้านท้องนะครับจะหุบขึ้นมาประมาณ1นิ้วพอเวลาเราเอาเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วไปแปะด้านท้องจะพอดีเลยนะครับผม ส่วนด้านหน้ากับด้านหลังของตัวโครงหลังคาเนี่ย เราก็วางนะครับผมด้านหน้าเนี่ยจะวางพาดบนตัว คานรับจันทันเลยนะครับผมส่วนปลายสุดตัวปิดหัวจันทันเราก็วิ่งไปชน เวลาเรามองขึ้นมาจากด้านพื้นด้านล่างนะครับผมด้านล่างเนี่ยท้องจะเรียบหมดนะครับ ด้วยเหล็กทั้งอย่างนี้เลยนะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างจะเรียบเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนด้านหน้านะผมด้านหน้าเนี่ยเราจะใส่2ตัวนะผมก็คือระยะห่างไม่เกิน40เซนนะผม เนี่ยครับตัวนี้ก็คือเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเราก็จะ เตรียมไว้เลยนะครับ คือบางท่านอาจจะใส่เป็นช่วงก็ได้ แต่ของเราก็จะใส่ ต่อกันมาทีเดียวเลยก็ได้นะครับ คือด้านข้างจะใส่ข้างละ2ตัวซ้ายขวานะผมส่วนหน้าหลังเราก็ใส่ตามช่องนะผมตามช่องจันทันนะลักษณะนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะผมเราก็อาจจะใส่สัก2ตัวเพื่อไม่ให้มันห่างไปนะครับผม ให้เราดูเรื่องระยะของแผ่นฝ้าเราด้วยนะครับ ให้ตรงรอยต่อนะครับ เพราะว่าแผ่นฝ้าเราอาจจะกว้างสัก1.20 เมตรนะครับผม เนี่ยครับด้านท้องจะเป็นลักษณะนี้ส่วนตัวที่อยู่ใน ที่ติดกับผนังใต้หลังคานะครับ เราอย่าไปวางชิดนะครับ ตัวโครงฝ้าให้ออกมาสักประมาณ3เซนนะครับ เพราะเวลาเราติดมอบเนี่ยมันจะได้ติดได้ง่าย ส่วนตัวจันทันริม เนี่ยครับมันก็จะเสมอเลยนะครับ ลักษณะนี้เวลาเราวางเชิงชายไปปุ๊บ เชิงชายจะหย่อนลงไปสัก ประมาณ5เซน เราก็ติดแผ่นฝ้ามาปุ๊บก็จะประชนกับตัวเชิงชายเลยนะครับ ด้านข้างนะครับผม คือท่านใดที่เคยดูคลิปผมก่อนๆนู้นก็น่าจะพอเข้าใจนะ แต่ว่าลักษณะนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะพอเป็นแนวทางได้เล็กๆน้อยๆลองค่อยๆคิดทบทวนตรงไหนไม่เข้าใจก็โทรถามผมแล้วกันนะ ง่ายแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับผมเรื่องโครงฝ้านะครับ เราใช้เป็นเหล็กนะครับผมแต่ราคาก็อาจจะแพงกว่าซีไลน์นิดนึงแต่ยังไงแข็งแรงกว่าแน่นอนนะครับ เอานะครับเผื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ